สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูการเคลื่อนที่ในสองมิติอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ คอนเซปต์ที่สำคัญนะครับนิสิตครับลองจินตนาการว่าอาจารย์เคลื่อนที่ไปตามเส้นนี้ มันเป็นการเคลื่อนที่ในแนว ในแนวหนึ่งมิติใช่ไหมครับเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรง แต่ถ้าเกิดอาจารย์เอาเส้นเนี้ยมาม้วนเป็นวงกลมแบบนี้แหละครับ ม้วนเป็นวงกลม เส้นเดียวกันนี่นะความยาวเท่ากันนะครับ อาจารย์เอามาม้วนเป็นวงกลม อ่ะวาดไม่กลมต้องวาดแบบนี้ถึงจะกลมอย่างนี้แล้วกันนะครับสรุปแล้วว่าอาจารย์เอา ไอ้จุดต้นของเส้นเนี้ยกับจุดปลายของเส้นเนี้ยมาม้วนเข้าหากันอันนี้จุดต้นกับจุดปลาย เอ่ออย่าเพิ่งตั้งคำถามว่าวงกลมมันใหญ่เส้นยาวกว่านะครับอาจารย์จินตนาการวาดขึ้นมาแบบง่ายๆยาวกว่าก็ได้อาจจะได้สมจริงเนาะเอออย่างนี้ เส้นนี้อาจารย์เอามาม้วนเป็นวงกลม สมมุติว่าอาจารย์ตั้งชื่อในการเคลื่อนที่หนึ่งมิติตัวนี้ว่าแกน S นะครับ แสดงว่าแกน S ของอาจารย์ในรูปด้านล่างที่อาจารย์เอามาม้วนเป็นวงกลมเนี่ย มันก็เป็นแกนที่พุ่งไปกับ เส้นนี้ใช่ไหมครับเส้นรอบวงใช่ไหมครับทิศทาง S เนี่ย นะครับ เส้นรอบวงอ่ะมันก็ไปตามแกน S เนี่ยจากจุดเริ่มต้นก็ม้วนไปแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นด้วย concept ตัวเนี้ยการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ อันเนี้ยหนึ่งมิติใช่ไหมหนึ่งมิติ พอเอามาม้วนเป็นวงกลมปุ๊บปรากฏว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบสองมิติเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ จากหนึ่งมิติอาจารย์เอามาม้วนปั๊บมันก็กลายเป็นการเคลื่อนที่สองมิติ เห็นไหม แสดงว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติที่เรามีว่าอะไรนะ S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองกับ v เท่ากับ u บวก at เนี่ยน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้สองสมการเนี่ยน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะนั้นแต่ว่ามันสัมพันธ์กันยังไงระหว่าง S กับ S เส้นเนี้ยกับ S เส้นเนี้ย มันแตกต่างหรือมันสัมพันธ์กันยังไง อันนี้สิทธิ์มาลองคิดดู เมื่อมาพิจารณาดูนิสิตก็จะพบว่า S เส้นข้างล่างเนี่ยที่เป็นวงกลมเนี่ย ทิศทางมันเปลี่ยนไปนะ นะครับในหนึ่งมิติเนี่ยทิศทางของความเร็วก็จะไปอย่างนี้ใช่ไหมทิศทางความเร็ว v ใช่ไหมก็จะไปอย่างเงี้ยไปตามเส้น S ใช่ไหมครับ เพราะทิศทางความเร็ว v ของอาจารย์ที่พุ่งไปตามเส้น S เนี่ยถ้ามาเป็นด้านล่างเป็นสองมิติ S มันก็จะมีไอ้ v ก็จะมีทิศทางเป็นแบบนี้นะ v เห็นไหม นะครับสมมุติว่าอาจารย์เคลื่อนเริ่มเคลื่อนที่จากตรงจุดนี้ก็แล้วกันสมมตินะครับ ตรงจุดเนี้ย เริ่มเคลื่อนที่จาก ตรงจุดนี้ นะครับ มาเคลื่อนที่มาถึงจุดนี้อ่าเนี่ยมวล m มาถึงตรงนี้ ไอ้ v เนี่ยมันก็ v ขนาดเท่าเดิมนะ แต่ว่า ทิศทางมันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ ในหนึ่งมิติด้านบนเนี่ยทิศทางไม่เปลี่ยน v ก็พุ่งไป นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป v ก็พุ่งไป แต่ว่าไอ้ด้านล่างที่เป็นสองมิติที่เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย ปรากฏว่า v ขนาดเท่าเดิมก็จริงแต่ทิศทางมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้น ปริมาณที่ทิศทางเปลี่ยนก็แสดงว่าปริมาณมันแตกต่างไปใช่ไหมครับ แล้วความสัมพันธ์ในตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงล่ะ S เนี่ยการกระจัดน่าจะเท่าเดิมนะ สมมติอาจารย์เคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้มายังตำแหน่งนี้การกระจัดก็น่าจะเท่าเดิมนะ เนี่ย S เนี่ยระยะ S เนี่ยก็เท่าเดิมนะครับ S เนี่ยเท่าเดิม S ใช่ไหม แต่ ทิศทางของ S เปลี่ยนไป เพราะว่า S เนี่ยมาอย่างนี้ S เนี่ยมันโค้งใช่ไหมครับ ทิศทางของ S เปลี่ยนไป แล้วมันความสัมพันธ์ที่นักคณิตศาสตร์นำมาอธิบายก็คือมุมตรงนี้ก็เป็นมุมเซตานะ แล้วระยะนี้รัศมีให้เป็น R แล้วเขาก็สร้างแกนอ้างอิงใหม่ขึ้นมา แกนอ้างอิงใหม่ แกนอ้างอิงนั้นก็คือ แกนพิกัดเชิงขั้ว อันนี้เป็น unit vector R แล้วก็ unit vector เซตา โดยที่เซตาเนี่ยเห็นไหมมันพุ่งไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเซตา เซตาก็จะตั้งฉากกับ R เสมอ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าระบบพิกัดเชิงขั้ว ระบบพิกัดเชิงขั้ว เดี๋ยวเรียนสูงขึ้นเราจะเห็นพวกนี้ได้ชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ เรามาเอาองค์ความรู้หนึ่งมิติจากแกน S เนี่ยมาใช้ตรงนี้ดีกว่า โดยใช้ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ว่า S ตัวเนี้ย เท่ากับ R เซตา คณิตศาสตร์นะครับ R คูณเซตาเท่ากับการกระจัด S เส้นรอบวงนั่นเอง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมองเป็นเวกเตอร์ว่า S เนี่ยเป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์ของ S เนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์เดียวกับอะไรครับ เซตาเสมอเลย เวกเตอร์เซตาเสมอ แสดงว่า S ของอาจารย์ในหนึ่งมิติข้างบนเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น R เซตาโอเคไหมครับ S เปลี่ยนไปเป็น R เซตา แล้วถ้าความเร็วล่ะจะเปลี่ยนเป็นยังไงครับ ความเร็ว ความเร็วเนี่ยมันก็คือ ds by dt ใช่ไหมครับ ความเร็วเราเรียนมาแล้ว ความเร็วชั่วขณะคือ d การอัตราการเปลี่ยนแปลงการกระจัดต่อเวลา ถ้าอาจารย์แทนค่า s ตัวนี้เข้าไป d by dt ของ r เซตา จะเห็นว่า r เป็นค่าคงตัว เพราะมันการเคลื่อนที่แบบวงกลม อาจารย์ก็ดึงออกมาข้างนอกได้ ค่าคงตัว ไอตัว d theta by dt นี่ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงมุม เห็นไหมมุมเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน d theta by dt เนี่ยเขานิยามตัวนี้ขึ้นมาเป็น อัตราเร็วเชิงมุม เรียกว่าโอเมก้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้น v ของอาจารย์เนี่ยก็ได้กลายไปเป็น อ่า r โอเมก้าโอเคไหมครับ r โอเมก้าอาจารย์ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งแล้วเหลือความเร่งอ่ะ ความเร่ง A ความเร่ง A ก็คืออะไรครับ dv by dt ใช่ไหม ถ้าอาจารย์เอา v ตัวนี้มาแทนล่ะ ก็จะได้อะไรเอ่ย ก็จะได้ d by dt ของ r omega เห็นไหมครับ r เป็นค่าคงตัว ดึงออกมาข้างนอก อาจารย์ก็จะได้ d omega by dt เห็นไหม ไอ้ d omega by dt เนี่ยของนิยามตัวนี้ มันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วเชิงมุม หรืออัตราเร็วเชิงมุมใช่ไหมครับ มันก็คืออัตราเร่งเชิงมุมนั่นเอง ความเร่งเชิงมุมนั่นแหละ ถ้าเป็นตัวเวกเตอร์ เราก็นิยามให้มันเป็นอัลฟา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น A จากเชิงเส้นหนึ่งมิติ มาเป็นสองมิติ ก็จะได้เป็น R alpha นั่นเอง อาจารย์ได้การเปลี่ยนแปลงสามตัวเมื่อเราคิดจากหนึ่งมิติมาเป็นสองมิตินะครับ ได้ V ได้การกระจัด S ได้ความเร่งเรียบร้อย อาจารย์จะเอาสามตัวเหล่านี้แทนเข้าไปในสมการหนึ่ง สอง ดูนะครับว่ามันจะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ เอา S แทนเข้าไปในสมการที่หนึ่งดูนะ อาจารย์ก็จะได้ S ก็จะเท่ากับอะไรครับ U U ก็คือความเร็วใช่ไหม U เป็นความเร็วแต่เป็นความเร็วต้น ความเร็วต้น V เท่ากับ R omega ถ้าเกิดให้เป็น U เนี่ย เราก็น่าจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเป็น omega ศูนย์ก็แล้วกัน ดีไหมครับ ไอ U ตัวนี้ก็เป็น R omega ศูนย์คูณกับ t นะครับ เวลาไม่เปลี่ยน บวกหนึ่งส่วนสอง A คืออะไร R alpha ใช่ไหมครับ T อาจารย์ไม่เขียนเวกเตอร์ก็ได้เนาะ เพราะว่าอาจารย์มองในหนึ่งมิติ ในมิติเชิง S นะครับ แต่ถ้าเขียนเวกเตอร์ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะตัวนี้ก็เป็นเวกเตอร์ ตัวนี้ก็เป็นเวกเตอร์ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเวกเตอร์ นี่ก็ได้ แล้วไอ้ตัว S นี่คืออะไรนะ ตัว S นี่ก็คือ R theta ใช่ไหมครับ ตอนอาจารย์แปลงไอ้ตัว S ตัวนี้ไปเป็น R theta R theta เห็นไหม วันถ้าอาจารย์เอา R หารตลอด ปึ้ง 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 สมการที่ได้ก็จะกลายเป็นการกระจัดเชิงมุมเท่ากับโอเมก้าศูนย์ใช่ไหมครับ t บวกหนึ่งส่วนสอง อัตราเร่งอัลฟา t กำลังสอง กำลังสองด้วยนะ อย่าลืมนะกำลังสอง ทำนองเดียวกันกับสมการที่สอง อาจารย์ก็จะได้เป็นอะไรครับ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้าศูนย์บวกอัลฟา t นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้กันนะครับ ไม่ต้องเขียนเวกเตอร์ให้ยาก เราก็ลบ เอ้ย แล้วก็โดยมากก็จะเห็นกันจะไม่มีเครื่องหมายเวกเตอร์นะ เนี่ยก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นหนึ่งมิติเขาจะเขียนแบบเนี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องงงนะครับ แต่เราให้รู้ว่าไอ้ปริมาณพวกนี้มันเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่เราละในฐานที่เข้าใจว่ามันวิ่งเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ สมการนี้หนึ่ง สอง กลายเป็นสาม สี่ ของอาจารย์แล้ว สมการพวกนี้เอาไปสามารถ แก้ปัญหาการเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ โอเคไหมครับ แน่นอนว่าถ้าเรากำจัด t ก็จะได้อะไรเอ่ยกำจัด t จากสามและสี่ ก็จะได้เป็นโอเมก้ายกกำลังสองเท่ากับโอเมก้าศูนย์ยกกำลังสองบวกสอง สองอะไรครับ อัลฟา กับเซตานั่นเอง นะครับ ก็เป็นสมการที่ห้า ต้องใช้อย่างเข้าใจนะที่ t เท่ากับศูนย์ไอเซตาเท่ากับเท่าไหร่อะไรต้องใช้แบบเงื่อนไขที่เข้าใจ พอเข้าใจไหมครับการเคลื่อนที่แบบวงกลมอันนี้ชุดความรู้สาม สี่ ห้าเนี่ยเป็นชุดความรู้ที่ อาจารย์ต้องการจะสอนเรา จำได้ไม่ยากเพราะว่ามันล้อกับสมการหนึ่ง สอง สามในการเคลื่อนที่แบบหนึ่งมิติ เพราะว่าเราปรับจากหนึ่งมิติมาเป็นสองมิติโดยการม้วนเส้นตรงไปเป็นวงกลมโอเคนะครับ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยองค์ความรู้ยังไม่มีแค่นี้ครับมันมีอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากก็คือแรงหนีศูนย์กลางกับแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ แรงสู่ศูนย์กลางที่เขาใช้ใช้สามารถอธิบายว่าทำไมดวงจันทร์ถึงไม่ตกลงมาบนพื้นโลกอ่า ทำไมไม่หนีออกไปก็เพราะว่ามันสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วงกับแรงหนีศูนย์กลางนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่อาจารย์พูดนี่คืออันนี้โลกใช่ไหมครับโลกอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับอันนี้ดวงจันทร์นะครับมูนนะครับ อันนี้ Earth Earth กับโลกเนี่ยดึงดูดกันด้วยแรง เอฟ จี ใช่ไหมครับ ก็คือ จี เอ็ม ใหญ่ M เล็กถ้ามวลโลกเป็น M ใหญ่นะมวลดวงจันทร์เป็น M เล็ก ส่วน R กำลังสองเมื่อ R เนี่ยระยะประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ สามแสน กว่า กิโลเมตรใช่ไหมครับจากนี่ถึงนี่ประมาณนั้น เหตุที่มันไม่หนีออกจากกันไปเนี่ยเพราะว่ามันสมดุลระหว่างแรงสองแรงแรงหนึ่งเขาเรียกว่าแรง หนีศูนย์กลางนะครับอาจารย์จะตั้งชื่อว่า เอฟ ซี ก็แล้วกัน ส่วนอีกแรงหนึ่งก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็คือ เอฟ จี นั่นเองนะครับเราจะมาศึกษาไอ้แรงหนีศูนย์กลางเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่าไหร่นะครับความจริงความรู้นี้เนี่ยเขารู้มาก่อนที่นิวตันจะได้มาสร้างสมการอธิบายต่างๆแล้วนะครับ Professor Huygens เป็นคนที่รู้ดีศึกษาเรื่องนี้ นะครับโยฮันเคปเลอร์อย่างนี้ก็เหมือนกัน มาดูแรงหนีศูนย์กลางครับ สมมุติว่าดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนที่จากตรงนี้ก็แล้วกันอาจารย์สนใจตรงนี้นะ รัศมีจาก ใจกลางโลกมาถึงดวงจันทร์นี่ให้เป็น R ก็แล้วกันนะครับณขณะที่วิ่งอยู่ตรงเนี้ย ดวงจันทร์ก็จะมีความเร็ว V ใช่ไหมครับอาจารย์วาดยาวๆหน่อย ใช้เป็นเส้นตรงหน่อย เนี่ยความเร็ว V ในแนวเส้นสัมผัสนี่ ความเร็ว V อาจารย์ให้เป็น วี หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับ แล้วพอเคลื่อนที่มาถึงตรงที่อาจารย์วาดเนี่ยก็จะกลายเป็นความเร็ว วี สอง แนวเส้นสัมผัส วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยมัน มีขนาดเท่ากันก็จริงอะแต่ทิศทางมันต่างกันอาจารย์ก็เลยเขียนเป็น วี หนึ่ง วี สอง ในทำนองเดียวกันครับเวกเตอร์ รัศมี อันนี้ R อันนี้อาจารย์ก็เขียน อาร์ หนึ่ง นะ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็น อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง อย่างที่บอกว่าขนาดเท่ากันเพราะเคลื่อนที่แบบวงกลมแต่ มัน ทิศทางไม่เท่ากัน นิสิตก็ลองสังเกตเอา วี สอง กับ วี หนึ่ง มาลบกันเพื่อหาเดลต้า V ดูนะครับอาจารย์ก็จะเขียนตรงนี้นะ วี สอง ลบ วี หนึ่ง นะ วี สอง ก็เอียงประมาณนี้ใช่ไหม วี สอง เอียงประมาณนี้นะครับอาจารย์วาดนี่ วี สอง วี สอง ลบ วี หนึ่ง ก็เอาลบ วี หนึ่ง ลงมาลบ วี หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ ตั้งลงมานะครับ นี่นี่ลบ วี หนึ่ง อันนี้ วี สอง อันนี้ วี หนึ่ง แต่เป็นลบลบ วี หนึ่ง อาจารย์กลับข้างลูกศรไง แสดงว่าไอ้ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ก็จากจุดเริ่มต้นมายังจุดนี้โอเคไหมครับเราเรียนเรื่องการบวกลบเวกเตอร์มาแล้วเอาหางมาต่อหัวเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเดลต้า V นั่นเองครึ่งก็คือ วี สอง ลบ วี หนึ่ง โอเคไหมครับ โอเคนะ ในทำนองเดียวกัน อาร์ หนึ่ง ลบ อาร์ สอง จะเป็นยังไงครับอาจารย์ก็มาวาดรูปนะครับ อาร์ สอง ก็เฉียงขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมครับ อาร์ สอง เฉียงขึ้นไปแบบนี้ อาร์ หนึ่ง มาทางนี้ ลบ อาร์ หนึ่ง อาจารย์ก็ลบ อาร์ หนึ่ง มาทางนี้นะครับ ลบ อาร์ หนึ่ง ครับ อันนี้ อาร์ สอง อันนี้ อาร์ หนึ่ง แต่เป็นลบ ลบ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง สองลบก็จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเดลต้า R ซึ่งก็คือ อาร์ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง พิจารณาตามมานะครับ นิสิตครับ มุมระหว่าง อาร์ สอง กับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยคือเท่าไหร่เอ่ย มุมระหว่าง อาร์ สอง กับ อาร์ หนึ่ง อันนี้ คือมุมเซตาใช่ไหมครับ เนี่ยเซตาสมมติให้เป็นเซตา มุมนี้เซตา มุมนี้ก็ต้องเซตาด้วยเห็นไหมครับ แล้วมุมระหว่าง วี หนึ่ง กับ วี สอง เนื่องจากว่า วี หนึ่ง เนี่ยมันตั้งฉาก กับ อาร์ หนึ่ง เห็นไหม วี สอง ก็ตั้งฉากกับ อาร์ สอง ถ้า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง หมุนไปเซตา มุมตรงนี้ก็ต้องเป็นเซตาด้วย นะ เพราะตรงนี้ก็ต้องเป็นเซตา สังเกตว่าไอ้สามเหลี่ยมสองอันเนี่ยมันมีมุมเซตาเท่ากัน แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน เพราะฉะนั้นนะครับ จากทฤษฎีสามเหลี่ยมคล้ายนะ จากความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ อาจารย์เขียนลากๆเพื่อประหยัดเวลานะครับ ต้องดูคลิปถึงจะเข้าใจนะครับ อาจารย์จะได้จะได้อะไรครับ อัตราส่วนระหว่างไอเดลต้า R หารด้วยแขนของมันเนี่ย ก็คือขนาดของ R เนี่ย อาจารย์เขียน R เฉยได้ไหม ได้นะ เพราะว่าขนาดของ R เนี่ยก็คือขนาดของ อาร์ หนึ่ง เท่ากับขนาดของ อาร์ สอง อย่างที่บอกว่ามันเคลื่อนที่เป็นวงกลม ถ้าพูดถึงขนาดมันเท่ากัน แต่ทิศทางมันต่างกันเท่านั้นเอง อาจารย์เขียนก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันขนาดของ V เนี่ยอาจารย์ก็เขียนเป็น V ขนาดของ V นะ เขียนเป็น อาร์ หนึ่ง ก็เอ้ยไม่ใช่ วี หนึ่ง สิ วี หนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับขนาดของ วี สอง ขนาด V เท่ากันนะ เพราะว่ามันมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวใช่ไหมดวงจันทร์โคจรบนโลกนะครับ เราก็จะได้เป็นเท่ากับเดลต้า V หารด้วยขนาดของ V สามเหลี่ยมคล้ายเพราะมุมมันเท่ากัน เพราะแขนส่วนตรงนี้หารด้วยตรงนี้ก็เท่ากับตรงนี้หารด้วยตรงนี้ โอเคนะครับ โอเค ถ้าเกิดอาจารย์เอาเดลต้า t หารตลอดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นขนาดเฉยๆเราดึงออกมาข้างนอก อาจารย์เขียนเป็น R ได้ไหมอ่า สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ขนาดของ R เนี่ยอาจารย์เขียนแบบนี้ได้ไหม เขียนได้นะ เนี่ยนะครับ เป็นเพียงสัญลักษณ์นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับหนึ่งส่วน R ดึงออกมา อันนี้อาจารย์เอาเดลต้า t หารตลอด ก็ได้หนึ่งส่วน v หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วยอ่าเดลต้า v ส่วน v อ่ะ v อาจารย์ดึงออกมาแล้ว เดลต้า v ส่วนเดลต้า t เอาเดลต้า t หารตลอดไง โอเค เดลต้า r ส่วนเดลต้า t คืออะไรเอ่ย ก็คือความเร็ว v นั่นเองถูกไหมครับ โอเคไหม ส่วนเดลต้า v หารด้วยเดลต้า t คืออะไรเอ่ย มันก็คือความเร่งนั่นเอง โอเคไหมครับ ถ้าอาจารย์ take limit นะ take limit เข้าไปนะ มันก็คือ d หนึ่งส่วน r dr by dt ใช่ไหมหนึ่งส่วน v dv by dt ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นความเร็วความเร่งณขณะใดขณะหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าอาจารย์ take limit เข้าไป โอเค take limit delta t เข้าหาศูนย์นะ ก็จะกลายเป็นบรรทัดนี้ โอเคไหมครับ เอาละ คราวนี้มันเป็นเวกเตอร์นะ พอมันเป็นเวกเตอร์ปั๊บเนี่ยมันมีสองแบบที่ต้อง เอ้ย มีสองอย่างที่ต้องคำนึงก็คือหนึ่งขนาดและสองทิศทาง ถ้าพูดถึงขนาด อาจารย์จะได้ความสัมพันธ์อะไร ตัวนี้ก็เป็น v ตรงนี้เป็น a ตัวนี้อาจารย์ได้ ถ้าพูดถึงขนาดนะ อาจารย์ได้ v อันนี้อาจารย์ได้ a แสดงว่าความสัมพันธ์ของอาจารย์ก็ได้ a เท่ากับ v ยกมาคูณตรงนี้ก็จะเป็น v กำลังสองส่วน r โอเคไหมครับ อันนี้เป็นสมการสำคัญอันหนึ่ง นี่ นี่คือขนาดนะ ขนาดอะไร ขนาดของความเร่ง ความเร่งของ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ยครับ ความเร่ง ความเร่งหนีศูนย์กลางเนี่ย เขาเรียกความเร่งหนีศูนย์กลางนะครับ แล้วถ้าเป็นขนาด เอ้ย ทิศทางล่ะ มาดูทิศทาง ทิศทางของ V ทิศทางของ V เนี่ย มันเป็นเดลต้า R นะ ทิศทางของ V นี่คือเดลต้า R สังเกตไหมครับ ทิศทางของ V คือเดลต้า R หรือทิศทิศทางของเดลต้า V ก็ก็คือเดลต้า V ทิศทางของ A คือเดลต้า V ไปดูสิ เดลต้า V มีทิศไปทางไหน สังเกตเห็นไหมครับ เดลต้า V มีทิศชี้มาอย่างนี้ครับ นี่ ชี้เข้ามาหาศูนย์กลาง เดลต้า V ถ้าอาจารย์ลากงี้นะ เอา V สอง ใช่ไหม ลบ V หนึ่ง ชี้ลงมาอย่างนี้นะครับ ลบ V หนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ลบ V หนึ่ง นะ คล้ายกันไหมอ่า เพราะในตัวเดลต้า V ของอาจารย์ชี้มาทางนี้เห็นไหมครับนี่ นี่เดลต้า V ถ้าเกิดมุมมันน้อยๆอ่ะเดลต้า T เข้าหาศูนย์เดลทิศทางก็จะชี้เข้าหาศูนย์กลางเลยครับ เห็นไหม เนี่ยทิศทางก็ชี้เข้าหาศูนย์กลางเลย โอเคไหม ชี้เข้าหาศูนย์กลาง แสดงว่าไอ้ความเร่งเนี่ยเขาเรียกความเร่งสู่ศูนย์กลาง ความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับ ความเร่งสู่ศูนย์กลางนะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นลบก็แสดงว่าเป็นความเร่งหนีศูนย์กลาง เอฟ ซี นั่นเอง นะครับ อันนี้คือเดลต้า V ที่แปลเปลี่ยนแปลงไป นะครับ มันอาจารย์ก็จะได้ ความเร่ง เอ ซี นะ ตั้งเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นความเร่งสู่ศูนย์กลางนะ ความเร่งหนีศูนย์กลางนะ ความเร่งหนีศูนย์กลาง เอ ซี ก็จะเป็น เวกเตอร์ของ V กำลังสองส่วน R แล้วก็ ลบ R unit vector แบบนี้ โอเคไหมครับ นี่ครับ ลบ R ก็คือทิศทางหนีศูนย์กลางไปไง เป็นความเร่งหนีศูนย์กลางที่อาจารย์ต้องการ นะครับ อันนี้ก็คือความเร่งหนีศูนย์กลางนั่นเอง ถ้าเป็นแรงหนีศูนย์กลางจะเป็นยังไง ใช้สูตรของนิวตัน F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ เพราะแรงหนีศูนย์กลาง เอฟ ซี ของอาจารย์เนี่ยก็จะกลายเป็น M คูณกับ A V กำลังสองส่วน R นั่นเอง ลบ R เห็นไหมครับ นี่ นี่ก็คือความเร่งหนีศูนย์กลางที่ไปสมดุลกับ อะไรนะ แรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองที่มีค่าเท่ากันนะครับ โอเค คลิปนี้ยาวพอสมควร แต่หวังว่านิสิตจะได้ความรู้ที่สำคัญ สาม สูตรด้วยกันนะครับ โอเคไหมครับ สาม สูตร สาม สูตรแรกก็อันนี้แหละครับ โอเมเซตาเท่ากับโอเมก้าศูนย์ t บวกเนี่ยหนึ่ง สองอัลฟา t กำลังสองจำให้ได้นะครับ สาม สูตรแรก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่องค์ความรู้ที่ได้ก็คือ เราความเร่งหนีศูนย์กลางเนี่ยนะครับ ก็คือ v กำลังสองส่วน r นั่นเองนะครับ แรงหนีศูนย์กลางก็เป็น mv กำลังสองส่วน r นะครับ ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ